ที่เครื่องวัดความดัน
นี่ ถ้าจะโทรมาด่านะคะอีพวกสลิมโทรมา089ก็อะไรนะ
ระบบดิจิตอล ครับ ของใคร
0909413747 ฉันยังไม่ได้ถูกใครด่าเลยเดี๋ยวฉันอยากจะถูกด่า
อ๋อเบอร์เต้ใช่ไหม
ใช่ค่ะสลิมถ้าเธอจะโทรมาด่าฉันนะศูนย์
โอ้แจกเบอร์กลางทีวีนะฮะ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับสุปริยาและก็เทพอมร
สุปริยา
ครับ
ที่ให้การสนับสนุนรายการด้วยดีเสมอมา
ขาวสวย
ร่วมเดินทางมากับผ่าแหลกนะครับ
ครับ
ด้วยคุณสมบัติที่ของสุปริยานี่คือ
ขาวสวยหมวยอึมกระชับภายในกระชับภายนอกค่ะ
แล้วก็เทพอมรของผู้ชาย
ก็เก่งฉกาจชาติฉกรรจ์นะครับ
ครับผม
อุ้ย
พันนักสู้ตลอดกาล
ครับ ก็ถ้าตรงนี้นะช่วยการสนับสนุนด้วยการโทรไปที่คุณสุปิยาตามเบอร์ศัพท์ที่วิ่งอยู่ข้างล่าง
ใช่ครับ
นะครับส่วนเชสเต้นะเมื่อวานนี้เมื่อ
เชสเต้
ครับ
คืนนี้กลับไปดู Facebook ปรากฏว่าแม่มะนาวก็มาบอกนะว่าเชสเต้ก็ขอร่วมเดินทางไปกับพาแหลกตลอดไป
ต้องขอบพระคุณอย่างมากเลยนะครับแม่มะนาว
นะครับ นี่แหละครับ นี่คือพันธมิตรร่วมเดินไปกับเราละ เราก็จะมีแรงในเมื่อเรามีพรรคพวกมีเพื่อน เราก็ไม่ได้เดินคนเดียว
ครับ
นะครับท่านผู้ชม ก็ร่วมเดินกับเราเราก็มีคนอื่นร่วมเดินไปด้วยกันนะฮะ การต่อสู้ยังอีกยาวไกลฉะนั้นท่านผู้ชมนะหาจังหวะหาโอกาสให้การสนับสนุนผลิตภัณฑ์ที่มาโฆษณารายการนี้ให้ด้วยกัน
ครับ
อันนี้ขอกันตรงไปตรงมาผมทำได้แค่นี้แหละครับ
คุณพี่ขาสถานีเราเนี่ยนะคะไม่ใช่สถานีเอส
อ๋อจาเป่า
คือสถานีคือจาเป่า คือจาเป่าเนี่ย
นี่ ผมดีนะที่ลุงไผ่ไม่เคยว่าอะไรผม
คือลุงไพกับคุณป้าจาเป่าเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็คือไม่เคยที่จะไปขอแบมือขอเหมือนไอ้แอสโฮทีวีตูดของมันเนี่ยนะคะคือเดี๋ยวก็
ใช่ไม่เคยแบมือขอใคร แล้วไม่ต้องไปโกงเงินค่าของไอ้โรงพักมาทำให้บูสกาย
อ่าใช่ใช่ใช่
นะฮะนั่นแหละแล้วไอ้ทีนิวนี่ก็ไม่ต้องไปหาเงินแถวๆอะไรก็ไม่รู้
เออผมรู้อยู่ว่า
ของทรัพย์สินใครก็ไม่รู้ล่ะ
แถววังแดงอะไรเงี้ยนะ
คือไอ้พวก
วังดงวังแดงกัน
เออ
นะฮะ
คือไม่ต้องไปโกงคือ
ไม่ต้องไปโกง
พี่เดี๋ยว
ไม่ต้องไปขูดรีด
คือพูดถึงเรื่องนี้หน่อย คือเรื่องมันบอกว่าไอ้พวกชนชั้นกลางในกรุงเทพเนี่ยโอ้มันด่า
ด่าใคร
ว่าเอาเงินเนี่ยนะไปอุดหนุนชาวนาปีละแสนละเมื่อวานมันมีชาวไอ้พวกสลิมมันบอกว่าก็ชาวนาจะไปเดือดร้อนอะไรก็ได้รับเงินเต็มๆก็เป็นเงินสิทธิ์ที่เขาสมควรจะได้เป็นเงินภาษีอากร
เดี๋ยว มันมีสมองอ่ะ
มันก็ใช่ไงพี่ แต่ว่ากรณีนี้คือไอ้พอเมื่อกี้พูดถึงเรื่องไอ้ธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ยพี่ตอนนั้นที่มันล้มละลายเนี่ยนะครับพี่จนธนาคารแห่งประเทศไทยในกองทุนฟื้นฟูเนี่ยต้องเข้าไปเรียกว่าไปแทรกแซง
ไปอุ้มไปช่วยเหลือไปอุ้มนะฮะโดยเอาเงินกองทุนฟื้นฟูเนี่ยซึ่งมาจากภาษีของ
ไปอุ้ม
เป็นภาษีอากรของพวกเรานะครับรวมทั้งผม
ทุกๆท่านรวมทั้งผมด้วย
กองทุนฟื้นฟูเนี่ยมีมูลค่าหนี้
ด้วย
1.4 ล้านล้านบาทเพื่อไปอุ้มนายทุนธนาคารพวกนี้นะครับในแล้วธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ยคือธนาคารอื่น
ครับ ครับ อืม อืม อืม
เขายังเอาเงิน
เอาเงินมาคืน
มาคืนคืออยากจะได้หุ้นใช่ไหม
แต่แบงค์ใบโพ
เอาที่
เอาที่แถวแถว
ซึ่ง เขาเรียกว่าทุ่งพญาไท
ทุ่งพญาไท
นะครับก็จะเป็นกรมแพทย์ทหารบกโรงพยาบาลราชวิถีโรงพยาบาลเด็กโรงพยาบาลสงฆ์ไม่ไอ้มหิดลนะตรงนั้นเนี่ยนะครับพี่
อืม เอามาให้กองทุนฟื้นฟูเพื่อจะไปไล่ที่เหรอ
คือเพื่อ เออ
มันให้ไปไล่ที่ใช่ไหม
คือ
ให้กองทุนฟื้นฟูเนี่ย ไปไล่โรงพยาบาล สถานสุขสถานศึกราชวิถีโรงพยาบาลทั้งหมดไล่ไปไหนไปไหนเลยใช่ไหมเพราะว่า
ราชวิถี โรงพยาบาลราชสงฆ์
ทรัพย์สินเป็นของกองทุนฟื้นฟูแล้วนี่
อืมอืมอืม
ถูกป่ะ
เออ
แล้วเขาจะไปไล่ได้ไง
แล้ว
คือพี่ก็คือหน่วยราชการก็เช่าที่อยู่แล้ว
นี่ไง อืม
แล้วทำไม ไม่ไปละทำไมไม่เอาที่ที่แปลงที่เซ็นทรัลเวิลด์อ่ะตั้ง 60-70 ไร่อ่ะพี่และตารางวาละล้านนะ
อ่า อ่า อ่าใช่ โอ้ตีราคาเองด้วย
คือตอนนี้ที่ราคาที่มันขายกันอยู่แถวนั้นเนี่ย
ไม่หมายถึงว่าตอนนั้นก็ตีราคาเองนะไม่ใช่ไอ้ที่ทุ่งพญาไทเนี่ยตีมูลค่าของทรัพย์สินเองเพื่อไปแลกกับ
ประมาณ 20,000 ล้าน
ไอ เงินทุนที่
ไอ้หุ้นที่ถูกยึดไป
นั่นแหละ
และทำไมพวกสลิ่มชนชั้นกลางในกรุงเทพเนี่ย
ไม่รู้ฉันไม่รู้เรื่องเคยมีคนเคยมีสลิมพูดไง นะ เขามันด่าทักษิณด่ารู้เรื่องทักษิณหมดแล้วบอกรู้ไหม เขาจะเที่ยงโกงอ่ะไม่รู้ <laughs> หน้าแบบบองแบวมาไม่รู้
คือ พี่คือวันนี้นะคือผมพูดเรื่องนี้นะมันบอกว่าอะไรนะปลสเนี่ยคือ
อืม
ก็คือคดีหมดอายุ ก็ขนาดว่า
เออ
ไอ้เขาใหญ่เที่ยงเนี่ย
อืม
คือคนข้างล่างเนี่ยนะครับ
อืมมีติด
ถูกติดคุก
ลุงพรเนี่ย
ติดคุกแต่ว่าคนข้างบนปราศพี่ขาดเจตนา
อืม ขาดเจตนาไม่เป็นไร
ฮะ อัยการขาไปสร้างบ้านใหญ่โตโมโหลึกขนาดนั้นเนี่ยขาดเจตนา
อืมใช่
ขาดเจตนาที่จะสร้างบ้านเนี่ยนะ
แล้วผมก็
<laughs> แต่สร้างบ้านเสร็จหมดแล้ว
ไม่ ขาดเจตนาที่จะสร้างเป็นตึก7 ชั้นบนนั้น
ไม่
อ๋
อีกทีนึง
ขาดเจตนาจะบุกรุกพี่แล้วผมก็บอกก็คืออย่างนี้ถ้า
อ
ก็เรื่องของไม่ต้องพูดแล้ว
ก็ คราวนี้แต่คราวนี้นะฮะท่านผู้ชมฮะพอมาถึงประเด็นทางการเมืองคราวนี้เนี่ยวันนี้นี่ข่าวหน้าหนังสือพิมพ์ออกมาเพียบเลย นะชาวนาจากกาญจนบุรีเพชรบุรี
อ่าฮะ
<laughs> หลายที่
เพชรบุรี
ครับ
อุ้ยถูกใจผม
คือพี่มันเป็นสิทธิ์
<laughs> นี่คือผมตรงนะท่านผู้ชมว่าผมเห็นการนี้ผมถูกใจนะ นี่คือสิทธิ์ของชาวไร่ชาวนาทุกคนจริงๆ
ใช่ครับใช่ครับ
ในเมื่อตัวเองเนี่ยเคยได้สิทธิ์ตรงนี้พอมาเสียสิทธิ์แล้วเนี่ย ก็ต้องมารักษาสิทธิ์แต่ก่อนที่จะได้สิทธิ์กลับคืนไปหรืออย่างไรแล้วแต่เนี่ยก็จะต้องดูสักนิดหนึ่งครับว่าการที่รัฐบาลต้องคืนเอาสิทธิ์คืนมาเนี่ย
มันเป็นเพราะใคร
สาเหตุเพราะอะไร
ครับ
มันเป็นเพราะไอ TDI
ใคร
อืม
นะกลุ่มไหนที่มาสกัดขัดขวางซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่ผมบอกเมื่อวานนะถ้าหากว่าเจตนาของกลุ่มพวกเขาไม่ว่าจะเป็นห้าเสือ
ใช่
ส่งออกข้าว
ครับ
นะครับ กลุ่มนักวิชาการ TDRI กลุ่มนักวิชาการนิด้า เจตนาล้วนแล้วแต่ต้องการจะให้ยกเลิกโครงการจำนำข้าว
แน่นอนครับ
นะ นี่คือความชัดเจนนะฮะแล้วตอนนี้เดี๋ยวผมมีข้อมูลนิดนึงเกี่ยวกับห้าเสือไม่ใช่ห้าเสือทบนะห้าเสือส่งออกข้าวเนี่ยนะครับก็มีประกอบไปด้วยนะฮะนครหลวงค้าข้าว
ใครเป็นเจ้าของพี่
ผมไม่รู้อันนี้ยังไม่รู้นะ
เอเชียโกรด
เอเชียโกลเด้นไลท์
ประเด็นไรครับ
นะครับ ชัยพรค้าข้าวอันนี้มีข้าวอันนี้ดังนะมันเป็นในข้าวมาตาชดาอะไรเนี่ย
ใช่
แล้วก็พงลาบจำกัดนะครับไทยฟ้า
2511
2511 หนึ่งเนี่ยคือทั้งหมดเนี่ยครองส่วนแบ่งการตลาดหมายถึงว่าปริมาณข้าวทั้งหมดในตลาดเนี่ย ที่ส่งออก21ประมาณ21ล้านตันเนี่ยเขาเคยครองได้ทั้งหมด นะแล้วก็เฉลี่ยดูนะตกลง5คนเนี่ยเฉลี่ยเอาตัวกลมๆ4ล้านคนละ4ล้านตัน4ล้านตัน4ล้านตัน
ตันละ30,000 ตันละ20,000ละกันพี่
นะตก เมื่อก่อนเนี่ย
ตันละ 20,000ก็คือ
ที่มันขายออกไง ขายออกไปตันละ20,000ซื้อมาแค่8 หมื่นเดียวอ่ะลงรวมค่าส่งค่าบริหารแล้วกำไรไม่มีเลย
10,000 กำไรโอ้ยหมื่นล้านปีละหมื่นล้านเท่านั้นเอง
นิดเดียว ปีละหมื่นล้านต่อ
ไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะพี่
ปีละหมื่นล้านต่อเท่าไหร่
ต่อปีคือปีละหมื่นล้านต่อบริษัทอ่ะ
ไม่คุณเกษตรคุณเต้จริงๆแล้วมันมีอยู่หลายบริษัทในประเทศนี้นี่นะครับ
กำไรแค่นี้ ครับ
ที่มันโคตรจะกำไร นะฮะแต่มันจะมีปัญหามากตลอดด้วยการเรียกร้องที่จะเอาอะไรเพิ่มเอาอะไรเพิ่มเรียกร้องให้ตัวเองได้ยิ่งมีกำไร
อ่า ใช่ ไม่มันอย่างนี้เฮียนะครับอันนี้
ขึ้นทุกปีนะ
พูดกันตรงไปตรงมานะไอ้ห้าเสือพวกนี้เนี่ย
ครับ
เวลาไปออกงานแฟร์ ไม่ได้จ่ายเงิน กระทรวงพาณิชย์เชิญโอ้ยท่านครับไปไปไปเดี๋ยวผมพาเฮียไป พาเฮียไปเปิดงานแฟร์เพื่อจะหาตลาด
อ้าว
ไม่ต้องควักตังค์จ่ายพอได้ออเดอร์มาคนจัดงานก็คือรัฐบาลกระทรวงพาณิชย์
เป็นคนจ่ายตังค์
เออ
จ่ายค่างานเพื่อจะให้ลูกค้ามาดูงานพอได้ออเดอร์กระทรวงพาณิชย์ไม่มีปัญญาขายนี่ขาย
เสียก่อนพวกเรา
ก็ไม่ได้ก็ไม่ใช่
ไม่ได้ มันราชการ ได้ออเดอร์มาอันเนี้ยไอ้หาเสือเขาคุณไปแบ่งไปผ่องถ่ายไป
อืม
แต่พอมาอยู่ๆมา พอยุคยิ่งลักษณ์ บอกอ้าวแล้วโอเคมีอยู่5ใช่ไหมรัฐบาลเป็นเสือตัวที่6
ใหญ่กว่าด้วย
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่รู้ละเองซื้อได้5ใช่ไหม
อ่า
รัฐบาลซื้อ11 นี่ฮะคือเดิมทีมันมีคนซื้อแค่5คน
อืม
แล้วก็นั่งเจียเต้คุยกันบนแบงก์เทพตึกแบงก์เทพพออยู่ๆรัฐบาลมาถึง อาจจะซื้อฉันจะซื้อเนี่ย มันก็คือโดนแย่งออกมาและที่สำคัญที่มันเดือดร้อนมากสุดในปีแรกเนี่ย
อ่ะ
ครับ
ออเดอร์มันส่งไปแล้วในราคา
ใช่
10,000 กว่าบาท
ครับ
แต่ไม่สามารถหาราคา
นี่หาซื้อ
6,000 7,000 8,000 ไปส่งได้
อืม
เพราะว่าปีแรกที่มาเป็นรัฐบาลยิ่งลักษณ์ใส่เลย 15,000 12,000โอเจ๊กอักแล้วอ่ะ เสียหาย
ก็ขาดทุนบ้างสิมันก็ไม่ได้ขาดทุนหรอกพี่มาจากการที่มันเคยได้กำไรนะคะนะพี่
ใช่คือขาดทุนกำไรนิดหน่อย
อาจจะเคยได้กำไรหมื่นล้าน
มันกำไรมาชั่วโคตรมา3ชั่วคนแล้ว
30-40 ปีแล้วเนี่ย
ไม่พี่พูดเป็นชั่วคนนะ
อ่า
ไม่ใช่30-40 ปีชั่วคนเลยนะ
เที่ยวคน 5-6 ปีขึ้น
พี่คือเอาสรุปแล้วเนี่ยนะ
พอเสร็จมาถึงตรงนี้ปั๊บเนี่ย นะ เราก็จะได้รู้ว่าอ๋อไอ้ตัวนี้เนี่ยตอนนี้เขาก็ยอมถอยละเพราะว่ารัฐบาล ให้ราคาตรงนี้เขาบอกเขาก็อยู่ได้
คือพวกนี้เขาก็ปรับตัว
แต่ขออย่างเดียวอันนี้คุยกันตรงไปตรงมานะยังไม่มีซิกแซกอะไรทั้งสิ้น ขออย่างเดียวว่ารัฐบาลบอก 12,000 อย่าไปกดว่าเฮ้ยความชื้นเหลือแค่10,000เดียวพอไหม ตรงนี้จะเกิดปัญหาอันนี้หมายถึงว่าอย่าไปกระซิบกับทางโรงสีเพื่อไปเอาข้าวตรงนี้มานะครับอย่าไปกดตรงนี้ปล่อยให้เป็นไปตามกลไกตลาด นี่คือขอกลไกตลาดแหละ
ครับ
แล้วก็ส่วนนักวิชาการ ก็ขอรูดซิปไป นะครับโดยเฉพาะอามาเสียมารา บอกว่าลดไปก็แค่นั้นคือเขาอยากจะให้เลิก คือชัดเจตนาชัดเจน
พี่แต่ว่าก็คือวันนี้เนี่ยก็คือยังไงก็ล้มไม่ได้
ตอนพูดใช่ง่ายๆตอนนี้รัฐบาลยืนยันแล้วก็ไม่ลงไม่คือไม่
ไม่ล้ม
เลิก ไม่เลิก
ไม่เลิกครับไม่เลิก
ไม่ใช่ไม่ล้มโครงการ
คือไม่เลิกโครงการอยู่แล้วไงไม่เลิกโครงการไม่ล้มโครงการเนี่ยเดินหน้าต่อนะแต่
เดินหน้าต่อครับ
ท่านผู้ชมครับ 12,000 บาทเนี่ย
ครับ
นะโดยเฉพาะชาวนาเนี่ยถ้าบอกว่าอยู่ไม่ได้ซึ่งผมก็กลัวนะไอ้ตรงเนี้ยกลัวตรงที่ประเด็นที่ว่าไอ้พ่อค้าส่งออกแล้วก็คนของพรรคประชาธิปัตย์แล้วโดยเฉพาะเนี่ยนะ ชาวนาในซีกฝ่ายจงรักภักดีประชาธิปัตย์จะมีนะ
มีครับใช่
คือพวกโง่อ่ะพี่คือได้ 8,000 ก็เอา
ไม่เขาเรียกอะไร ชาวนาปลอมใบประทวน
อ๋อ
อ๋อ I
มันเยอะ
คือไอ้พวกประกันราคาข้าวเนี่ยนะพี่เขาไม่ได้วัดกันที่จำนวนข้าวเขาวัดกันที่ใครมีที่ดินก็ไปขึ้นเอาไว้
see
ใช่
แล้วถึงเวลาจากข้าวที่มันเคยขายได้ปีหนึ่งประมาณ30ล้านตันพุ่งไป40ล้านตัน
42
42อภิสิทธิ์ขาที่ไปด่าคนอื่นเขาว่าโกงเนี่ยนะคะระวังนะคะนี่กรรมยุคนี้มันกรรมยุค
ครับ ไอที
4G
แบบ 3G 4G
ใช่เร็วเร็วกว่า
3G 3
จรวดเยอะ
เร็วกว่าจรวดพี่สรุปแล้วเนี่ยนะก็คือพี่น้องชาวนาเนี่ยเขาลุกขึ้นมาปกป้องสิทธิ์
ครับ
ก็คือตอนนี้มันเป็นสิทธิ์ของท่านนะในเมื่อมีความรู้สึกว่าเฮ้ยสิทธิ์เราโดนริดรอนนี่คือระบอบประชาธิปไตยแท้ๆนะครับ
แล้วก็ไอพี่ตอนนั้นจำใครได้ไหมไอที่ใครนะที่มันชอบไปเขียนสองนักคราชื่ออะไรนะพี่
ถูกริดรอนสิทธิ์
อ๋อ
ไอ้ปราโมทงาคอนทัพ
อเนกเหล่าธรรมทัศน์
อเนกเหล่าธรรมทัศน์นี่
อเนก
อ่า
นะคะ
อ่า
คือสมัยก่อนเนี่ยเราต้องยอมรับว่าคนในชนบทเนี่ยถูกกด
ครับ
ขี่ข่มเหงจนเขาไม่สามารถจะใช้สิทธิ์เขาได้วันเนี้ย
เขารู้ขึ้นมา
และก็อีพวกปากดีสลิ่มทั้งหลายแหล่เนี่ยนะแน่จริงก็ไปสี่วันที่25เนี่ย
ครับ นี่แหละครับ
ไปคุยกับชาวนาเขา
ครับ
ไปคุยกันส
หน่อยิ
ท่านผู้ชมฮะ
ว่าเขาว่ายังไง
ตรงนี้แล้วครับ การลุกขึ้นมาของชาวนาที่นัดหมายจะไปเจอกันที่ลานพระบรมรูปวันที่ 25 เนี่ย
ลานพระรูปครับ 25
นี่คือกำลังที่ส่งไปถึงรัฐบาล
ครับ
หลักการของประชาธิปไตยรัฐบาลคือตัวกลางในการเฉลี่ย ทั้งสุขทั้งทุกข์
ครับ
ให้กับสังคมใน
เท่าเทียมกัน
เท่าเทียมกันได้
คือพี่ไอเดี๋ยวก่อนนะ
คือกรณีเดี๋ยวอธิบายตรงนี้เป้
ไอห้าเสือเนี่ยนะพี่นะก็ไม่ใช่ศัตรูของรัฐบาล
ก็นี่ไงฮะก็นี่กำลังจะอธิบายว่ากรณีเนี้ย
ครับ
ถ้าบอกว่าห้าเสือส่งออกข้าวเนี่ยมาถึงตอนนี้เขายอมรับราคาข้าวที่ 12,000 แล้ว 12,000 13,000 บาทนะสำหรับข้าว 5% นะฮะเขายอมรับแล้วถือว่าเขาก็พอแหละเพียงแต่ว่าตรงเนี้ย
เขาก็ได้กำไร